ถ้าอยากจะทำแบบปัจจุบันต่อ น้องอีทจะต้องแบบหนึ่งตั้งเวลาปลุกเลยนะไม่ให้เกิน15 นาทีหรือ 20 นาทีถ้าจะทำแบบเดิมนะคะด้วยการที่เราจะต้องรู้วิธีแก้นิวรณ์ตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้เขาจะเรียกว่าบางครั้งเนี่ย ด้วยญาณสมบัติของแต่ละคนเนี่ยมันมีของเก่ามานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราแก้จะมีวิธีแก้ถ้าบางคนเนี่ยเขาจะใช้วิธีการที่เขาเรียกว่า เพ่งแสงสว่าง นะคะแต่ถ้าเกิดไม่เพ่งแสงสว่าง อีกวิธีหนึ่งคือการที่เราเนี่ย จะต้องอย่าอยู่ในอำนาจสมาธินานเกิน10 นาทีต้องลุกขึ้นมาเขาเรียกว่าบิดตัวหมุนเอวแล้วก็เข้าใหม่คือเขาเรียกว่าเข้าสั้นแต่เข้าบ่อยตัวนี้มันจะไม่ทำให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในส่วนที่เป็นญาณเดิมหรือเขาเรียกว่าอาการอึดอัดที่เราจะต้องเข้าไปมีในเรื่องของการกั้นลมหายใจ ถ้าเป็นอำนาจของตรงนี้เนี่ยถ้าพระไตรปิฎกบางเล่มเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นอำนาจของปิติ อำนาจของปิติตัวเนี้ยคืออำนาจของการที่นั่งสมาธิแล้วจะเกิดฤทธิ์เดชนะคะถ้าคนที่จะไม่มีของเก่ามาที่เขาเรียกว่าจะมีฤทธิ์เดชจะไม่เกิดอำนาจของปิตินะคะอำนาจของปิติก็เหมือนที่บอกอะค่ะ มีอาการของกายที่แสดงออก อาการของการที่อัสสาสะเข้าไปคือการที่มีลมหายใจ เข้าส่วนปัสสาสะปอปลาเนี่ยจะปล่อยลมหายใจออกมาตัวเนี้ยน้องจะปล่อยได้ไม่ smooth แล้วก็มีอาการเหมือนกลั้นซึ่งตรงนี้ในขณะที่เป็นเนี่ยเป็นในลักษณะที่เราหลับตาเข้าสมาธิเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการปิดอายตนะ แล้วมีอาการแสดงออกมาทางร่างกายตัวนี้เขาจะเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาของ พระไตรปิฎกเนี่ยเขาจะเรียกว่ามีอาการปิติเกิดขึ้นซึ่งอาการปิติตัวนี้อยู่ที่ว่าแต่ละครั้งจะมากจะน้อยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติชอบฤทธิ์เดชเหมือนเดิมก็ลองเปลี่ยนไปทำในเรื่องของ เขาเรียกว่าอาโลกสิณหรือเขาเรียกว่าใช้ความมีแสงสว่างเข้ามานะคะ ซึ่งตัวเนี้ยบางคนเนี่ย เขาเรียกว่าติดสมาธิในอันเก่าที่ได้มามันจะได้มาชาตินี้แต่ด้วยความที่ชาตินี้เราฝึกฝนแบบการที่เขาเรียกว่าเหมือนพระเขานั่งกัน ในทั่วๆไปคือต้องสำรวมกายวาจาใจเพราะนั้นจะปิดอายตนะคือตาพอเริ่มปิดเมื่อไหร่อำนาจความเป็นทิพย์ตัวเนี้ย นะคะ จะเข้ามาทันที บริเวณนั้นก็จะเป็นทิพย์ แล้วก็สิ่งที่มีอาการแสดงออกตัวเนี้ย เขาจะเรียกว่าเข้าฌานแบบคนมีฤทธิ์มีเดชมาก่อน ก็จะมีอาการแบบนั้น แต่ถ้าเกิดกว่าจะผ่านตรงนั้นได้ สิ่งที่เราไม่สามารถที่จะทำให้ความอึดอัดความเจ็บปวด ความที่เราเกร็งหรือสู้กับสิ่งที่จะต้องบริหารเอาลมหายใจออกมาให้เท่ากับที่เดิม สิ่งที่เราจะต้องเลี่ยงเลย ถ้าเป็นพี่วัน พี่วันก็จะอาศัยในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าดึงแสงสว่างเข้ามาอยู่ตรงตาสองข้างนะคะ หรือบางคนก็จะให้แสงสว่างอยู่ตรงระหว่างคิ้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะหลับตาหรือไม่หลับตาก็ได้ในช่วงแรก จากนั้นพยายามดึงให้นิ่งๆ 3 นาทีก็ได้ แล้วก็ปล่อย แล้วจากนั้นเราก็บริกรรมว่าเราได้ฝึกแบบที่พระตถาคตเจ้าให้ฝึกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าทำไม่ถึงอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ นันอากินจัญญายตนะ แล้วก็เนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ย พื้นฐานคนที่จะทำแล้วแบบว่าพุ่งไปตรงนั้นตรงนี้ได้เกิดจากอำนาจของจิตตัวเนี้ย มันมีความต้องการ จะต้องเกิดจากความต้องการของจิตก่อน เพราะฉะนั้นถ้าจิตเราต้องการที่จะแก้ในเรื่องของของเก่าที่มันมีอาการที่เขาเรียกว่าอัสสาสะเข้าไปปกติ แต่พอปัสสาสะปล่อยเนี่ยปอปลาเนี่ยออกมาเนี่ยออกมาไม่ smooth ไม่เต็มที่แล้วทำให้เรารู้สึกกั้น ตัวนี้ถ้าเราหลับตาแล้วมันอยู่ในอาการที่ไม่เหมือนเดิม เขาจะเรียกว่าเกิดจากอำนาจฌานสมาบัติ ซึ่งตรงนี้วิธีแก้ท่านก็บอกสำหรับน้องอีทเนี่ย ท่านอยากให้เป็นผู้ที่เพ่งกสิณ ถ้าน้องอีทไม่ชอบสีอื่น ไม่ชอบสีอื่นก็เอาสีขาว ไม่งั้นก็เอาเสื้อเรานี่แหละที่ปฏิบัติเนี่ย ถ้ามี2ตัวอันนึงเนี่ยแขวนไว้ แล้วเราก็ทำสมาธิเพ่ง 3 นาทีปุ๊บลืมตาดู เพ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วจากนั้นก็หลับตาลง สมาธิจะทำในรูปของกสิณหรือทำในรูปดูพระดูอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะทำนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นการฝึกให้จิตเนี่ยมีพลังตั้งมั่นอยู่ตรงนั้น นานนิดหนึ่งมันจะระงับความฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเราถนัดตรงที่ว่าหนึ่งไม่เอาเราชอบตามดูลม ก่อนที่ลมมันจะรู้สึกว่าจะขัดแย้งกับอาการที่มีในเรื่องของการที่เราเข้าสู่อำนาจความเป็นทิพย์คือการหลับตา ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พี่วันจึงลองให้ฝึกในเรื่องของการเอาเสื้อสีขาวก็ได้ หรือถ้าไม่งั้นถ้าเราสีที่ใช้ในการฝึกที่พี่วันไม่แนะนำให้ไปดูไฟ เพราะว่า เตโชกสิณเนี่ย ถ้าเราฝึกแล้วเราไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่ได้แต่ถ้าต่อเนื่องไปแล้วบางครั้งเนี่ย กสิณไฟตัวเนี้ยมันมาหลอนตอนหลับคือทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถจุดไฟได้แล้วบางทีเนี่ยละเมอออกมาจะคิดว่าเป็นไฟเผาบ้านทำให้ตรงเนี้ยมันมีอาการไม่สงบของจิตสิ่งที่อยากจะให้ฝึกคือฝึกในเรื่องของความสงบของจิตเนี่ยดูสีที่มันเย็นๆนะคะ สีเหลือง ที่เกี่ยวกับธงของพระพุทธศาสนาก็ได้สีขาวเสื้อที่เราใส่ตัวเนี้ยก็เป็นถ้าเกิดไม่ชอบดูตรงนี้ก็เอารูปที่มีพวก ธรรมชาติที่มีอากาศมีท้องฟ้าตัวนี้แล้วเราเพ่ง3นาทีปุ๊บพักแล้วก็เพ่งใหม่3นาทีปุ๊บพักแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็บอกว่าเนี่ย คือบุญจากกรรมฐาน40กรรมฐาน40เอาไปใช้ในการทำสมาธิได้ทุกอย่างพ่อพระพุทธเจ้าว่าเอาให้ถูกจริตเรานะคะน้องอีทพอ มีในเรื่องของไอเดียในการแก้ไขตัวเองไหมคะตอนนี้
ไม่มีเลย รอฟังคำตอบจากพี่วันและพ่อใหญ่ครับ
พ่อใหญ่บอกว่าของน้องอีทของเก่าเป็นคนเพ่งกสิณนะเองเพราะฉะนั้นน้องอีทก็ลองแต่ตัวพี่วันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย พี่วันจะไม่อะไรเยอะแต่บางคนก็จะบอกว่าให้เอารูปพ่อรูปพระอะไรเงี้ยมาใส่แล้วก็มองดูมองดูจนจับภาพพระได้อันนี้เป็นแนวของมโนมยิทธินะแต่พี่วันอยากให้เป็นลักษณะเราสบายๆดูว่าอะไรที่เราทำแล้วแบบเพียงแต่อย่านาน เพราะถ้าเกิดนานเมื่อไหร่เราจะเข้าสู่อำนาจทิพย์แล้วมันจะดึงเราไปที่เราเคยได้ เข้าใจเนาะน้องอินเนาะคือลดเวลาลงนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วลองมาดูนะว่า หลังจากเราเปลี่ยนแผนแล้วตัวเนี้ยน้องอิทจะไม่นั่งหลับตาตลอดจนยาวนะถ้านั่งหลับตาตลอดจนยาวมันเป็นอำนาจของความเป็นทิพย์ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเราเคยอยู่ในสภาวะไหนเขาจะไหลเราหรือว่าพาเราไปตรงที่เราเคยได้มาก่อน นะคะ อาจจะเป็นฌานสมาบัติที่เขาเรียกว่าเป็นอำนาจของบางอย่างที่เราเนี่ยเป็นของเก่าแล้วมาแสดงในขณะที่เรานั่งเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นให้น้องอิทลองหาในเรื่องของวิธี ในการทำแล้วเราสบายนะการทำสมาธิเราต้องสบายด้วยถ้าทำแล้ว อึดอัดแล้วแบบเราพยายามฝืนเพื่อ เกร็งตรงนั้นแล้วก็พยายามที่จะดันลมออกประมาณนี้มันเหมือนเป็นการฝึกกำลังภายในอ่ะ น้องอิทเข้าใจเนาะ เหมือนออกกำลังกายแล้วมันบาดเจ็บนะ
ครับผม
เราก็เลี่ยงการออกกำลังกายตรงนั้นไปนะคะ นะวันนี้ก็ขอบคุณน้องอีทด้วยนะคะที่เมตตาต่อสิ่งที่นะตัวพี่วันก็ไม่เคยเจออาการเหมือนน้องทำให้เนี่ยแหละค่ะการที่เรามาเข้าหากันแล้วเราจะได้ฟังจากอีกคนนึงว่าเอาเนี่ยนั่งอยู่ หายไปเป็นชั่วโมงเลยตัวหาย จะต้องให้พ่อใหญ่มาตอบวันนี้ก็คิดว่าอย่างน้อยๆนะคะก็ขอให้น้องทุกท่านเอาไปปรับแต่งใช้ให้เหมาะกับสิ่งที่เขาเรียกว่าเนื้อตัวชีวิตของการที่เราสร้างบุญบารมีนะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้พี่วันก็ขอ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะไม่มีคำถามแล้วนะคะ
น้องกราบขอบพระคุณพี่วันขอบคุณพระบิดาและเสียงเก้าค่ะ
ครับขอบคุณครับเช่นกันนะลูกนะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ วันนี้มีใครง่วงนอนไหมคะ เดี๋ยวขอสวัสดีวิดีโอนี้ก่อนแล้วกันเนาะ